สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ Biztalk จะมารีวิวสั้นๆนะครับกับเจ้า Power Bank นะครับที่เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เอามาชาร์จคอมพิวเตอร์ PC ได้นะครับผมเขาเรียกว่า Xiaomi 212 วัตต์ HyperCharge Power Bank 24,500 มิลลิแอมตัวนี้เนี่ย น้ำหนักค่อนข้างโหดนิดนึงนะครับ อันนี้บอกก่อนเลยน้ำหนักค่อนข้างโหดนิดนึงจากที่แบบสัมผัสแล้วก็น่าจะประมาณกิโลครับแต่ว่าถ้าถามว่ามันเอาไปชาร์จโน้ตบุ๊กได้แบบในจุดที่แบบเราอาจจะไม่ได้มีปลั๊กให้ไปชาร์จ แล้วแบบโน้ตบุ๊กบางทีแบตหมดกลางทางอะไรเงี้ยครับอยู่ในจุดที่แบบอาจจะต้องเข้าไปป่าหรืออะไรเงี้ยตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเหมาะมากๆที่เราจะแบกมันไปด้วยนะครับ แต่ทีเนี้ยด้วยความที่พอมันเป็น HyperCharge เนี่ยเราก็อยากจะรู้ว่าความเร็วของมันจริง ๆ แล้วเนี่ยมันทำได้ดีขนาดไหนนะครับ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวให้ดูเนี่ยอย่างที่ผมให้ดูรอบๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยรองรับ Type C นะครับผม2รูนะครับแล้วก็เป็น Type A 1รูนะครับ ส่วนที่เหลือก็เป็นตัวเครื่องที่เขาบอกว่ามันเป็น protection แบบก็คือเขามีการ ใส่ระบบความปลอดภัยเข้าไปใน power bank ตัวนี้เนี่ยทั้งหมด 9 ชั้นทำให้มันแบบส่วนหนึ่งก็คือมันเลยน้ำหนักมากขึ้นนะครับหนักแต่ว่าถามว่าปลอดภัยไหม9 ชั้น ก็ต้องถือว่าปลอดภัยมากๆอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามา test ให้มันจบๆกันไปเลยนะครับ ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันดียังไงนะฮะโดยปกติเนี่ยเราจะเห็นว่าเวลาเราไม่ได้เสียบอะแดปเตอร์อะไรพวกนี้มันก็จะฟ้องใช่ไหมครับว่าแบตเตอรี่เนี่ย มันใช้ได้อีกนานเท่าไหร่อ่ะตัวนี้มันแบตมันค่อนข้างเสื่อม มันบอกว่าใช้ได้ 45 นาทีใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะมาลอง กับการที่เอาปลั๊กของมันเนี่ย ชาร์จเข้าไป สักพักเนี่ยมันก็จะมีการคำนวณว่าอีกกี่นาทีหรืออีกกี่ชั่วโมงเนี่ยมันจะเต็ม อันนี้ครับเราก็จะเห็นว่ามันขึ้นมาแล้วว่าอีก 31 นาทีเนี่ยมันจะชาร์จเต็ม แต่ผมบอกว่าเพราะว่าด้วยความที่ผมมาปิด Wi-Fi นะครับ คือปิดการทำงานทุกอย่าง แล้วก็ เสียบชาร์จอย่างเดียว ทีนี้เนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยเวลาเราชาร์จผ่านอะแดปเตอร์เนี่ยความเร็วมันสูงสุดอยู่แล้วถูกไหมครับ มันบอกว่า 31 นาที จะเต็มนะครับ เราดึงออก ทีนี้ มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ผมจะลองก็คือเป็น ตัวนี้จะเป็นพวกหัวชาร์จแบบ หัวชาร์จความเร็วสูงธรรมดานะครับผม มาลองดูกันว่าถ้าผมใช้หัวชาร์จความเร็วสูงธรรมดา ความเร็วมันจะเท่าไหร่นะครับผม ถ้าเป็นหัวชาร์จอย่างเงี้ยครับเสียบตรงเข้ามาเนี่ยก็จะได้ เท่ากับตัว อะแดปเตอร์นะครับก็คือประมาณ 30 นาที 31 นาที มาลอง power bank กันอีกทีนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูค่านิดหนึ่ง ตอนนี้มัน ลงไว้ว่า speed การชาร์จของมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ100 140นะครับ138 ไปประมาณ140เนี่ยครับก็สวิงสวิงอยู่ครับแบตที่เหลืออยู่เนี่ยเหลืออยู่หมื่นประมาณ11,000 47%อ่ะเนี่ยครับเอาสรุปก็คือว่าความเร็วของมันเนี่ยในการชาร์จเนี่ยก็คือเท่ากับเสียบปลั๊กโดยตรงนะฮะความเร็วของเจ้า power bank ตัวนี้เนี่ยที่วิ่งได้เต็ม speed ของมันเนี่ยกับเสียบอะแดปเตอร์เข้าไป หรือว่าเสียบเป็นพวกเป็นพอร์ตเสียบปลั๊กตรงอะครับเทียบกับ power bank ตัวนี้เนี่ยที่ทำงานอยู่เนี่ย ตัวนี้เนี่ยมีความเร็วในการชาร์จโน้ตบุ๊กได้เร็วเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ไปอยู่ในจุดที่อย่างที่ผมบอกแหละ อยู่ในจุดที่อาจจะไม่ได้มีปลั๊กแน่ ๆ แต่ว่าเราต้องแบกโน้ตบุ๊กเข้าไป อาจจะเข้าไปแล้วต้องเปิดค้างไว้แบบหลายชั่วโมง ผมก็จะบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเวลาเราพกไปด้วยเนี่ยมันค่อนข้างมีประโยชน์ เพราะว่า 1 คือมันไม่ได้ใช้กับโน้ตบุ๊กอย่างเดียวไง แต่ว่าเราสามารถที่จะใช้มันกับมือถือก็ได้ อุปกรณ์อื่นก็ได้ที่มันต้องการชาร์จแบตเตอรี่ เจ้าตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยถือว่า มีประโยชน์มากๆ แล้วก็ชาร์จได้เร็วมากๆ all in one จริงๆนะ เพราะว่า power bank ทั่วไปเนี่ยมันก็ชาร์จได้แท็บเล็ตชาร์จมือถือได้แหละ แต่ชาร์จช้าไง ชาร์จช้าไม่เท่าไหร่ ประเด็นก็คือมันชาร์จโน้ตบุ๊กไม่ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย ตัวเดียวจบ แล้วก็แบตเตอรี่ก็ค่อนข้างเยอะ เยอะมากพอที่จะพกไป 1 ก้อนเนี่ยเราก็สามารถที่จะชาร์จอุปกรณ์อื่นๆ แล้วก็อยู่ได้ทั้งวันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือใครที่สนใจก็ไปลองดูได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมแซบทรงกฎ ก็ต้อง ลาไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการทดสอบนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ